เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะสำคัญกับการทำธุรกิจของคุณต่อจากนี้มากๆทีเดียวตอนนี้สิ่งที่น่าจะเป็นคำถามของคุณก็คือแล้วเราจะทำยังไงล่ะเพื่อที่จะไปแนะนำหรือสปอนเซอร์ให้คนเข้ามาเป็นเครือข่ายของเรา ต้องไปชวนคนหรอต้องชวนคนรู้จักอีกหรือเปล่าต้องกลับไปตื้อไปง้ออีกใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ครับ ผมจะไม่ยอมให้คุณไปทำแบบนั้นเด็ดขาดกว่าผมจะหนีมันมาได้ก็แทบแย่แล้วไงผมจะให้กลับไปทำแบบนั้นล่ะครับ เรามีเครื่องมือที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ครับก่อนอื่นเราขอทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับว่าคำว่าสปอนเซอร์นั้นแท้จริงแล้วแปลว่าอะไรครับ หลายต่อหลายคนนะครับที่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายมักเข้าใจความหมายนี้ผิดไปมากทีเดียวเขามักจะคิดว่าการสปอนเซอร์ก็คือการชวนคนคือการปิดการสมัครให้คนเซ็นใบสมัครเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินให้กับพวกเขาเขามักคิดว่าการสปอนเซอร์ใครสักคนเนี่ยเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นเข้ามาทำงานให้กับพวกเขาแท้ที่จริงแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงมากๆทีเดียวคำว่าสปอนเซอร์ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็จะแปลว่าอุปถัมภ์ คราวนี้คำว่าอุปถัมภ์แปลว่าอะไรครับ งงไหมครับ แปลอังกฤษเป็นไทยแล้วแล้วยังต้องแปลไทยเป็นไทยอีกถูกไหมครับ แต่มันสำคัญนะครับอุปถัมภ์ถ้าแปลกันตรงๆก็คือการเลี้ยงดูหรือการดูแลเพราะฉะนั้นการสปอนเซอร์จริงๆแล้วในธุรกิจเครือข่ายนั้นไม่ใช่การออกไปล่าลายเซ็นเพื่อให้เขาเข้ามาทำงานให้กับเรานะครับแต่เราออกไปเพื่อทำงานให้กับพวกเขาเหล่านั้นต่างหาก ทุกๆคนที่สมัครเข้ามาเป็นเครือข่ายของเราคือคนที่เราจะทำงานให้กับพวกเขาครับ คราวนี้คุณคงมีความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับคำว่าสปอนเซอร์แล้วใช่ไหมครับนี่คือหลักคิดแรกที่เราต้องเข้าใจไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณช่วยให้ผู้อื่นได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการเสียก่อนคราวนี้เรามาดูกันครับว่าขั้นตอนในการแนะนำให้คนเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายของเรานั้นทำยังไงระบบในการสปอนเซอร์ที่เราใช้นั้นมีอยู่สามขั้นตอนดังนี้ครับหนึ่งก็คือการนำเสนอสี่สิบห้าวินาทีสอง สอนวิธีขับและสาม การนำเสนอยานพาหนะ คุณจะพบว่าในความเป็นจริงแล้วตัวคุณเองเนี่ยผ่านขั้นตอนที่หนึ่งและสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับการนำเสนอสี่สิบห้าวินาทีนั้นช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้กับคุณให้เกิดความปรารถนาที่จะเรียนรู้จนกระทั่งคุณได้มาอยู่ในวิดีโอชุดนี้ยังไงล่ะครับ ซึ่งวิดีโอชุดนี้กำลังสอนวิธีขับให้กับคุณนั่นเอง คำว่าวิธีขับนั้นเราหมายถึงการเรียนรู้วิธีการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอย่างถูกต้องนั่นเองครับ สิ่งนี้เราเรียกว่าวิธีขับครับ ส่วนยานพาหนะก็คือตัวธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละครับ อันที่จริงแล้วเราได้สอนวิธีขับไปตั้งแต่สองวิดีโอแรกแล้วถูกไหมครับนักธุรกิจเครือข่ายกว่า เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้ อย่างการออกไปนำเสนอสุดยอดแผน สุดยอดบริษัท ให้กับคนอื่นๆได้รับรู้ทันทีหลังจากที่เขาสมัคร อาจเพราะว่าเขากำลังตื่นเต้นนะครับ ที่เขาเพิ่งได้เข้าร่วมกับสุดยอดธุรกิจ และเขาก็ต้องการที่จะมีรายได้ให้ได้เร็วที่สุด แต่สิ่งที่มักเกิดขึ้นกับพวกเขาก็คือ ทุกๆครั้งที่เขาแนะนำใครบางคนไป และดูท่าทางเหมือนว่าเขาคนนั้นเนี่ยดูจะตื่นเต้น แล้วก็สนใจในสิ่งที่เขานำเสนอมากๆทีเดียว แต่คำตอบที่เขามักได้กลับมาคล้ายๆกันกับทุกคนก็คือ ขอคิดดูก่อน ถูกต้องไหมครับ คำว่าขอคิดดูก่อนคืออะไรครับ มันเหมือนเป็นคำปฏิเสธไกลๆเลยถูกไหมฮะ แล้วเขาก็จะเริ่มมึนงงแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่มีใครตื่นเต้นเหมือนกับเขาเลย วิธีการนำเสนอของเขาเนี่ยมันไม่น่าสนใจหรอ หรือธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้น่าสนใจจริงๆหรือเปล่า พวกเขาเลยไม่ได้สนใจ จริงๆแล้วผู้คนที่เราไปนำเสนอครับ เขาสนใจหรือเปล่าครับ เขาสนใจนะ ผู้คนเขาไม่ได้ไม่สนใจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะสนใจ ทุกๆโอกาสที่เข้ามาเนี่ย เขามักจะสนใจอยู่แล้วครับ อันที่จริงแล้วทุกคนแหละครับ สนใจอะไรก็ตามนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้น ถูกต้องไหมครับ แต่ที่เขาบอกออกไปแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเขาไม่มั่นใจต่างหากแหละครับ เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำมันได้หรือเปล่า ลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณไปบอกเขาว่าเขาจะมีรายได้หลักแสนได้ เขาต้องมีเครือข่ายหลักพันคน บ้าไปแล้ว ถูกไหมฮะ ในหัวเขาจะเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆนานา เขาจะนึกไปก่อนแล้วครับว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันจะไปดูแลคนเป็นพันคนยังไงได้ไหว ถูกไหมครับ ตราบใดที่เขายังไม่ได้เรียนรู้ Napkin Presentation เขาจะยังคงมีปัญหาแบบนี้ต่อไปครับ และเขาก็จะตอบคำถามแบบเดิมๆกับคุณ นั่นก็คือขอคิดดูก่อน ถูกไหมครับ แต่กลับกันนะครับ ด้วยระบบของเรา เราส่งเขาไปเรียนรู้วิธีขับก่อน ทำให้เขาเห็นก่อนว่าเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้ยังไง โดยไม่ต้องขาย เขาจะมี Passive Income หกเจ็ด หลักได้ยังไง โดยไม่ต้องแนะนำคนเยอะ เมื่อเขาได้รู้ถึงวิธีขับแล้ว คราวนี้แหละครับ เขาจะอยากได้รถสักคัน ถูกไหมครับ ก็คือยานพาหนะนั่นเอง และเมื่อนั้นแหละครับ เราถึงจะแนะนำยานพาหนะของเราให้กับเขาดู เมื่อเราพูดถึงยานพาหนะ เรากำลังพูดถึงบริษัท แผน หรือสินค้านั่นเองครับ เมื่อคุณเข้าใจขั้นตอนทั้งสามนี้แล้ว ก็เป็นอันว่าคุณได้รู้ถึงวิธีที่จะทำให้ใครสักคนเข้ามาเป็นเครือข่ายของคุณแล้ว ถูกต้องไหมครับ เรากำลังจะบอกว่าคุณไม่เพียงแต่กำลังพยายามสปอนเซอร์ใครสักคนให้เขาสมัครเข้ามาเท่านั้นนะครับ แต่คุณกำลังสอนวิธีการเริ่มต้นอย่างถูกต้องให้กับเขาเลยทีเดียว เมื่อคุณเข้าใจแบบนี้แล้ว การทำธุรกิจเครือข่ายบนอินเทอร์เน็ต ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณทันทีครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้คุณสามารถสร้างเครือข่ายได้ง่ายกว่าเดิมมาก มันง่ายมากๆนะครับ ที่เราจะตามหาคนที่อยากเป็นเจ้าของชีวิตของตนเองบนอินเทอร์เน็ต ถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นครับ คุณก็แค่ส่งวิดีโอชุดนี้ให้กับเขาดู เพียงเท่านี้เอง คุณก็ได้เริ่มต้นสร้างเครือข่ายของคุณแล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ถ้าเราบอกว่าเรามีวิธีการที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยน Facebook ของคุณให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างธุรกิจได้ด้วยวิธีง่ายๆ คุณพอจะสนใจไหมครับ เราเรียกวิธีง่ายๆนี้ว่า Facebook to Infinite ครับ วิธีการนี้ง่ายมากๆครับ ปกติเรามักจะใช้ Facebook เล่นไปเรื่อยเปื่อย เสียเงินไปวันๆ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมันให้มันสร้างธุรกิจให้กับเราแล้วก็ขั้นแรกเลยครับ ให้คุณ modify profile ของคุณก่อน ให้คุณลองปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองดูก่อนครับ ลองเปลี่ยนรูปภาพประจำตัวของคุณ เปลี่ยนรูปภาพ cover ของคุณ คุณแค่เปลี่ยนมาใช้ชื่อจริงก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องอะไรยากเลยครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ครับ แล้วก็เริ่มใส่ข้อมูลประวัติ งานที่ทำหรือการศึกษาให้เป็นความจริงดู ดูสิครับ แค่การเปลี่ยนแปลงง่ายๆนี้ คุณพอจะทำได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเพื่อนใน Facebook ของคุณนะครับ ก็จะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ นี่คือความชาญฉลาดของ Facebook ครับ หลังจากนั้นคุณก็เริ่มโพสต์สิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์ขึ้นมา เราเรียกวิธีนี้ว่าการทำ Teaser Campaign ครับ ก่อนหน้านี้เราอาจใช้ Facebook เพื่อบ่นหรือพร่ำเพ้อไปเรื่อยเปื่อย เราก็เปลี่ยนมาเป็นโพสต์สิ่งดีๆ โพสต์เรื่องบวกๆ การทำแบบนี้ครับ เพื่อเป็นการทำให้เพื่อนของเราใน Facebook เกิดความฉงนและความสงสัยนั่นเองครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราเห็นเพื่อนบน Facebook ของเราสักคนหนึ่งเขาโพสต์ถึงแนวคิดและวิธีการใช้ชีวิตของเขา ที่มันดูมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตสักนิดหน่อย อาจจะไม่ได้เลิศหรูอะไรมากมาย แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูน่าสนใจ เป็นเราเราจะอยากรู้ไหมครับ ว่าเขากำลังทำงานอะไร ถูกไหมครับ เมื่อเปลี่ยนพฤติกรรมบน Facebook ของเราได้แล้ว คราวนี้เราก็ลองโพสต์ข้อความแบบนี้ดูครับ อ่า เห็นไหมครับ ดูคุ้นๆไหมครับ สิ่งนี้ถูกเรียกว่าการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที มันใช้ได้ผลทุกครั้งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีคนสนใจและทัก inbox เข้ามาหาคุณ สิ่งที่คุณทำก็แค่เพิ่มเขาเข้ากลุ่มลับที่คุณได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งในกลุ่มนั้นก็จะมีวิดีโอชุดนี้อยู่ที่คุณได้เตรียมเอาไว้ให้กับเขาเช่นกัน แล้วคุณก็แค่ตอบ inbox กลับไปหาเขาครับ ว่าคุณได้เพิ่มเขาเข้ากลุ่มแล้ว ให้เขาเข้ามาศึกษาข้อมูลได้จากวิดีโอที่เตรียมไว้ให้ได้เลย เห็นไหมครับ มันง่ายแค่ไหน ไม่ต้องห่วงนะครับ เป้าหมายของเราไม่ใช่การทำให้ทุกๆคนถูกใจเรา แต่สิ่งที่เราต้องการก็แค่ คนไม่กี่คนครับ ที่เห็นด้วยกับเราเท่านั้นเอง แรกๆที่เราเริ่มทำนะครับ คนส่วนใหญ่จะเริ่มรู้สึกเบื่อ แล้วก็รำคาญเรา มันเป็นเรื่องปกติครับ อาจจะมีคนด่าบ้างนะครับ อันนี้ก็เรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดเราเชื่อมั่นพอมองไปที่เป้าหมายของชีวิตของเรา และยืนหยัดได้ คนที่เคยเบื่อหรือเคยด่าเรานั่นแหละครับ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนใจ เมื่อนั้นครับ ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา และทุกคนนะครับ ก็คงจะมีเครือข่ายเพื่อนของตัวเองอยู่แล้ว คุณขอแค่คนเห็นด้วยกับคุณสัก สองถึงสาม คน แล้วคนเหล่านั้นนะครับ ก็อาจจะเจอคนที่เห็นด้วยกับคุณแค่ สองถึงสาม คนเหมือนกัน แล้วคุณดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิครับ ผมคิดว่าคุณคงจำตัวเลขทวีคูณตัวเลขแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ สองคูณสองเท่ากับสี่ แล้วก็มาถึงสิบหก แล้วก็เป็น ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า ไล่จนมาถึงหกร้อยยี่สิ สิบห้า นี่คือแก่นหลักของการทำธุรกิจเครือข่ายครับ ทำง่ายๆให้ได้นานๆ ธุรกิจนี้ไม่ต้องการคนเก่งครับ เพราะคนเก่งจะชอบแต่เรื่องยากๆ ซึ่งมันสอนต่อกันไม่ได้ครับ ยิ่งเราทำเรื่องยากมากเท่าไหร่ โอกาสที่องค์กรของเราจะเติบโตลงไปในชั้นลึก ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย วิธีการที่เรากำลังนำเสนออยู่นี้ อาจไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันคือวิธีการที่ได้ผลและก๊อปปี้ต่อกันได้ง่ายที่สุดต่างหาก เป้าหมายของเราก็คือให้องค์กรเครือข่ายของเราอะครับก๊อปปี้ต่อกันได้ง่าย คุณอาจเห็นว่าวิธีที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นวิธีธรรมดาธรรมดาถูกไหมครับ แต่มันจะไม่ธรรมดาเลยนะครับ เมื่อมันเกิดการก๊อปปี้ถ่ายทอดต่อๆกัน นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้คุณเห็นเหมือนกับเรา และแน่นอนครับ ถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้ มันจะกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ให้กับคุณได้อย่างแน่นอน โดยที่คุณทำเองเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ ธุรกิจเครือข่ายเราไม่ได้ต้องการสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในธุรกิจขายตรงนะครับ แต่เราสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายต่างหาก มันต่างกันนะครับ เราไม่ได้ลากคนเข้ามาเพื่อขายของ แต่สิ่งที่เราทำคือแนะนำให้ผู้คนเข้ามาสร้างเครือข่ายผู้บริโภคกัน หลายคนไม่เข้าใจประเด็นนี้ และมุ่งมั่นที่จะเอาแต่ขาย หรือมุ่งมั่นแต่จะกลายเป็นคนเก่งให้จงได้ เพราะเขาคิดแต่เพียงว่าหากเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม รายได้ที่ยอดเยี่ยมก็จะตามมา ผมไม่เถียงเรื่องนี้นะครับ รายได้ที่ยอดเยี่ยมจะคู่ควรกับคนที่ยอดเยี่ยม ผมไม่เถียง แต่คำว่ายอดเยี่ยมในธุรกิจเครือข่าย คือการเป็นครูที่ยอดเยี่ยมต่างหากล่ะครับ ครูที่ไม่เน้นเก่ง ไม่เน้นทำเองทั้งหมด แต่เน้นสอนคนให้เข้าใจ สอนเขาให้เขาสามารถไปสอนต่อได้ คนละเล็กคนละน้อยเท่านั้น ผู้คนที่ล้มเหลวมากที่สุดในธุรกิจเครือข่ายก็คือเหล่าเซลแมนทั้งหลายแหละครับ พวกเขามักจะคิดเพียงแค่ว่าแค่สปอนเซอร์คนเข้ามาหนึ่งคนได้แล้ว นั่นก็คือการจำลองตัวเองสำเร็จแล้ว คุณลองดูรูปนี้นะครับ ตอนแรกมีวงกลมหนึ่งวง และตอนนี้มีสองวงแล้ว นี่ไงสำเร็จแล้ว yes duplication แล้ว มันถูกต้องไหมครับ มันดูเหมือนจะเป็นเหตุเป็นผล ถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันใช่แบบนั้นหรือเปล่า เพราะถ้าคนข้างบนหายไป คนข้างล่างตรงนั้นก็จะหายไปด้วย ถูกไหมครับ เขาจะไม่ทำธุรกิจต่อ คุณต้องอธิบายให้ทีมงานของคุณเข้าใจว่า หากเขาต้องการที่จะจำลองตัวเองจริงๆ เขาต้องมีทีมงานลึกลงไปอย่างน้อย สาม ชั้น อย่างน้อยต้อง สาม ชั้นเท่านั้น ไม่น้อยไปกว่านี้ หากคุณสร้างองค์กรชั้นลึกได้ถึงชั้นที่สาม แล้วคุณจากไป องค์กรสายงานนี้จะยังอยู่ต่อไป และอาจจะตลอดไปเลยครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคุณต้องทำงานร่วมกับคนของคุณ เพื่อสร้างสายงานชั้นลึกให้ถึงชั้นที่สาม ก่อนที่คุณจะจากเขาไป คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าสร้างไม่ถึงชั้นที่สาม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สอนอะไรอย่างอื่นให้กับทีมงานของคุณมากมายนัก แต่ถ้าคุณคอยย้ำเตือนเรื่องนี้กับทีมงานของคุณอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าคุณยังคงกำกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเหนือธุรกิจเครือข่ายอื่นๆอยู่ แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเซลแมนล่ะครับ เหล่าเซลแมนนะครับ เขาจะดูวิธีการนำเสนอสินค้า เขาจะมุ่งเป้าไปที่การทำยังไงก็ได้ ถึงจะขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้ และเขาจะออกไปขาย ขาย ขายอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนว่าเขาทำมันได้ครับ และรายได้ของเขาก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย และรวดเร็วมากๆทีเดียว เขาไม่มีปัญหากับการคุยกับคนแปลกหน้าเลยแม้แต่น้อย มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ สมมติคุณได้บอกกับเขาว่าเซลแมน ถ้านายอยากจะสร้างเงินอย่างมหาศาล นายต้องสปอนเซอร์และสอนคนอื่น แล้วเซลแมนทำยังไงครับ แน่นอนละครับ เขาจะออกไปสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ และก็สปอนเซอร์ เหมือนกับเครื่องจักรยังไงอย่างนั้น เขาสามารถสปอนเซอร์ผู้คนได้มากกว่า ห้าถึงสิบ คนต่อสัปดาห์ และแทบจะทำแบบนั้นได้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่นานนักหรอก ที่คนเหล่านั้นจะหลับไปเร็วพอๆกับตอนที่เขาเข้ามา ถ้าคุณไม่ทำงานร่วมกับเขาอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะพบว่าเขาจะสูญเสียกำลังใจ และก็ท้อจนเลิกไป ส่วนเซลแมนน่ะเหรอครับ พวกเขาจะเริ่มผิดหวังและหมดความอดทน เพราะเขาไม่เห็นถึงความคืบหน้าใดๆในธุรกิจเลย แล้วเขาก็จะเลิกไปครับ ส่วนคนที่ถูกเซลแมนสปอนเซอร์เข้าสู่ธุรกิจ เดิมทีเขาคาดหวังว่าเซลแมนเนี่ยจะทำให้เขารวย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะผิดหวังแล้วก็เลิกไปเช่นกัน อันที่จริงแล้วเรามีอีกคำเรียกหนึ่งสำหรับเซลแมนนะครับ นั่นก็คือซูเปอร์แมนครับ เขาเป็นดั่งซูเปอร์แมนจริงๆ ถูกต้องไหมครับ คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ส่วนใหญ่ไม่ได้มีพื้นฐานจากการเป็นสุดยอดนักขาย หรือว่าเป็นยอดคนใดๆเลยนะครับ แต่พวกเขามีความสามารถในการสอน สอนเรื่องง่ายๆกับคนเพียงแค่ไม่กี่คนเนี่ยแหละครับ พวกเขาไม่ได้สอนเรื่องยากๆกับคนเยอะๆเลย ถูกไหมครับ แต่เขาสอนเรื่องง่ายๆกับคนน้อยๆ และให้คนน้อยๆเนี่ยแหละครับ ไปส่งต่อกันคนละนิดคนละหน่อย นี่คือหัวใจหลักของการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จครับ เพื่อนๆลองดูภาพนี้นะครับ สมมุติว่าเซลแมนเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์คนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน ซึ่งนั่นถือเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆทีเดียว ถูกไหมครับ แต่สำหรับเซลแมนแล้ว เขารู้ว่าเขาจะไม่มีปัญหาใดๆเลย หนึ่งร้อยสามสิบ หรอ เฮ้อ ง่ายจะตาย และเขาก็จะเริ่มสอนครับ สอนคนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นแหละ ให้ทำได้กันคนละห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ คูณด้วยห้า จะเป็น หกร้อยห้าสิบ แล้วก็รวมกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่เขาทำได้เอง เขาก็จะมีองค์กรทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ ท่าน ตัวเลขคุณคุณไหมครับ มันเหมือนกับตรงนี้เลยใช่ไหม คราวนี้ครับผมจะถามคำถามหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคุณคงจะรู้คำตอบดีอยู่แล้วนั่นก็คือ ระหว่างสปอนเซอร์คนหนึ่งร้อยสามสิบคน และสอนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนนั้นให้ทำได้กันคนละห้ากับสปอนเซอร์คนห้าคน และสอนห้าคนนั้นให้ทำได้กันคนละห้า อันไหนง่ายและเร็วกว่ากันครับ เห็นไหมครับ คุณแทบจะได้คำตอบทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะสอนอะไรล่ะกำลังคิดเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมครับคำตอบนั้นง่ายมากครับ ก็สอนเรื่องเดียวกับที่คุณกำลังดูอยู่นี่ยังไงล่ะครับ จำได้ไหมครับ ตั้งแต่ที่คุณเริ่มดูวิดีโอตัวแรกจนมาถึงวินาทีนี้ คุณไม่ต้องสอนอะไรยากเลยครับ เพราะธุรกิจนี้อาศัยเพียงแค่ความเข้าใจ คุณต้องสอนให้เขาเข้าใจในเรื่องเดียวกันกับคุณให้ได้ สอนเพียงห้าคนที่เขาจะเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกับคุณ หรือถ้าจะให้ง่ายไปกว่านั้นนะครับ คุณก็เพียงแค่ส่งวิดีโอชุดนี้ให้เขาดูเท่านั้นเอง ลองคิดดูสิครับว่าคุณต้องใช้เวลามากขนาดไหนกว่าจะหาคนมาได้ครบหนึ่งร้อยสามสิบคน และจะมีสักกี่คนครับที่เหลือรอด เขาจะออกไปเร็วพอๆกับตอนที่เขาเข้ามา เพราะคุณเองเนี่ยคงไม่มีเวลามากพอที่ทำให้เขาเข้าใจหลักการต่างๆนี้ แต่กลับกันครับ คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ของคุณไปกับคนเพียงห้าคน ที่จะสอนให้เขาเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ และเมื่อนั้นแหละครับ พลังของเครือข่ายจะเริ่มสำแดงฤทธิ์ให้กับคุณเห็นเอง ผู้คนมากมายครับ เริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายด้วยความคิดที่จะทำเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท หรืออาจจะ หกพัน บาทต่อเดือน และทันทีที่พวกเขาตระหนักได้ว่า ถ้าพวกเขาจริงจังกับธุรกิจนี้ พวกเขาจะสามารถทำเงินได้มากถึง สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อเดือน หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าคนส่วนมากที่เข้ามาทำจะมีเป้าหมายเพียงแค่ต้องการรายได้เสริมเท่านั้น หรือเงินเพียงแค่เล็กน้อยจากธุรกิจนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ตั้งเป้าหมายแบบนี้นะครับ เขาจะอยู่ได้เพียง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกของธุรกิจเท่านั้น เพราะในช่วงขวบแรกของธุรกิจ ซึ่งผมกำลังหมายถึงระยะเวลา สามถึงห้า เดือนแรกของธุรกิจนะครับ นับว่าเป็นช่วงขวบแรก เราจะยังไม่เห็นรายได้อะไรมากมายจากธุรกิจเครือข่ายหรอกครับ คนเหล่านั้นเนี่ยจะออกจากธุรกิจไป เพราะเขาได้เงินที่น้อยยังไงล่ะครับ เขาก็เลยเริ่มแบ่งเวลามาทำตรงนี้ได้น้อย จนสุดท้ายก็เลิกไป และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงแสดงให้คุณเห็นถึงภาพใหญ่ในระยะยาวของธุรกิจนี้ก่อน และทำไมเราถึงพยายามเชิญชวนให้คุณตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ระยะยาวมากขึ้นกับธุรกิจนี้ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณเข้ามาเพราะแค่อยากได้เงินเพียงเล็กน้อยครับ แล้วก็เลิกไปไม่เอาครับ มันเสียเวลาทั้งกับคุณแล้วก็เราถูกไหมครับ ซึ่งเวลานับว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลก คุณไม่อยากเสียเวลาถูกไหมครับ ถ้าใช่ตอนนี้เราอยากให้คุณได้ลองคุยกับตัวเองดูก่อน ว่าคุณต้องการผลลัพธ์อะไรจากธุรกิจนี้ ถ้าคุณต้องการเพียงแค่รายได้เสริม หรือรายได้ระหว่างเรียน เราขอให้คุณพักไว้ก่อนครับ แล้วลองกลับไปพิจารณาถึงการใช้ชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ชีวิตของตัวเองจริงๆ อยากที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองจริงๆ อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินด้วยการสร้างธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่จะคงอยู่กับคุณไปตลอด และจะทำเงินให้กับคุณในอนาคต เราเชื่อว่าธุรกิจนี้จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ ถ้าตอนนี้คุณตกลงใจแล้วว่า คุณต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจนี้ ขอให้คุณติดต่อกลับหาคนที่แนะนำให้กับคุณได้ดูวิดีโอชุดนี้ เขาจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณเองครับ จำไว้ว่าพี่เลี้ยงของคุณจะทำงานกับคนเอาจริงเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนเอาจริง ต้องการสร้างชีวิตของตนเองจริงๆ คุณสามารถเริ่มต้นกับเขาได้ทันที เขาจะบอกคุณเองครับว่าคุณควรจะต้องทำอะไรต่อไป อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคนที่ลงมือทำเท่านั้น หวังว่าจะได้พบกับคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ